เอา
เหมือนพี่เนยอ่ะ
ไปไหนคะวันนี้
ขำ อ๋อมาถ่ายทอดสดเหรอ
เด็กๆเราไปไหนกันเนี่ย
ไปไหนกันเอ่ย วันนี้เราจะมาเที่ยววัดธรรมยาน
ไหนล่ะวัดธรรมยานอยู่ไหนล่ะ ตามธงนี่ไปใช่ไหม
ใช่ ตามธงไปเลย ตอนนี้กำลังเลี้ยวเข้าทางเข้าแล้ว ก็จะอยู่ลึกหน่อย
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ได้เห็นไหมล่ะ
โอเคค่ะ เห็นแล้ว
อ๋อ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 แบบมั่นใจ
โอ้ยคุณป้า คุณป้าไม่มองเลย คุณป้าเดินแบบสบายใจมากเลย
ไม่รู้ด้วยมันมีรถเลย
ก็เมื่อกี้บีบป้าตกใจแล้วเนี่ย ป้าลืมข่าว
<laughs> ว้าววิวสวยจังเลย
วันนี้โชคดีมากเพราะว่าเหมือนแบบฝนจะตก อากาศครึ้มๆ แดดไม่ออก ตรงนู้นยังไม่เสร็จเลยรอบที่แล้วเรามาก็ยังไม่เสร็จ
นั่นคืออะไรอ่ะ
เขากำลังทำวิหารใหม่
อ๋อขึ้นไปบนเขา
เขาจะทำเสร็จยังนะ วัดตรงนั้นนะ
นี่ค่ะทุกๆคนเห็นป้ายไหม เดี๋ยวเรากำลังจะเลี้ยวเข้าวัดธรรมยานกันละ โอ้ยเสียงคนเลย <laughs> อันนี้ถ่ายทอดสดไม่มีการตัดต่อ
ไม่เราไม่เห็นหน้า
วันนี้โชคดีจังอากาศค่อนข้างที่จะแบบ ไม่มีแดด
ไม่มีเลยแหละบรรยากาศดีมาก
ดีมาก
เหมือนตอนนั้นเลย
ใครผ่านมาเที่ยวเพชรบูรณ์นะคะ
พิกัดหน่อย
พิกัดหนองไผ่ ตำบลหนองไผ่ ใช่ไหมวะ
น่าน่าจะเลี้ยงดี
น่าจะนาเฉลียงไม่แน่ใจอะแต่ว่าเซิร์ชธรรมยานก็ขึ้นเลยนะ
เนี่ยพระเนี่ย
มูลนิธิหลวงพ่อปาน
มันจะมีไอ้สายอะไรไม่รู้ห้อยลงมาให้เราเข้าไป
นะ
โซ่
เออ
สายมันเป็นโซ่
อุ้ยสวยมากเลย ขวามือสีขาวๆ
คนก็มาเยอะอยู่
เขาจะสร้างเสร็จแล้วนะตรงเนี้ย
สวยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะแวะไหว้พระใหญ่ข้างล่างก่อนนะคะ ข้างหน้า เดี๋ยวเราไปจอดตรงโน้นตรงรถตู้
ตอนที่เรามาตอน
นี่อยู่ในนาเขียง
อันนี้โบสถ์ศาลาใหญ่
กล้องใครสวยว่ากล้องเชฟมาสวยอ่ะ
และเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปไหว้ข้างบนกัน
เต้อะ
เออ
อุ้ยสวยมากเลยค่ะทุกๆคน
ถ่ายให้น้าหน่อย
สวยมาก
ถ่ายน้าให้เป็นไงให้เป็นดารา
ถ่ายกันเป็นดารา
แต่ยังไงก็ได้ให้เป็นดารา
ให้โจทย์มาซะเหนื่อยเลยอะ ตึ๊บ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 
เนี่ยตรงนี้วิวสวยมากเลยอ่ะต้นไม้อ่ะ
สวยจริง
เนี่ย รถจอดทางเข้าเลยเหรอ
คือ วันนี้ทีมชมพูกัน ชุดสีชมพู เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะจ๊ะ โอ้ยสวยมากเลย ดูสิ
ไปเร็ว เร็วไป
เดี๋ยวขอไหว้พระก่อนนะคะทุกๆคน
วันนี้ทริปของเราเป็นทริปไหว้พระครับผม พระใหญ่แรงครับผม งามพร้อม
สีเขียว สีเขียว
พิกัดอยู่แถว ตำบลนาเฉลียงนะครับ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็คือวัดสวยมาก ใหญ่โตมากครับผม พระประธานอย่างที่เราเห็น สวยงามมากครับ วันนี้เราเป็นทริปมาไหว้พระนะครับ อาจจะไม่เสียงดังไม่อะไรเนาะ อันนี้อยู่ด้านในครับ ด้านในอาคาร หลังใหญ่ สมเด็จพระพุทธธรรมยาน หลวงพ่อยิ้ม สิบห้าศอก
มาถ่ายรูปก่อนลูก
นะเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดู
มาค่ะ เชฟ ถ่ายรูปให้พระหน่อย ถ่ายรูป
คือใหญ่มากๆเลยครับท่านผู้ชม ป่ะ เดี๋ยวเราพาดูรอบๆเนาะ พอเราไหว้พระด้านในเสร็จนะครับ ต่อไปเราจะพาไปด้านนอกเนาะ พาไปด้านนอก ไป ไปเลยครับท่านผู้ชม ก็คือตอนนี้ณเวลานี้ก็จะมี ผู้คนเดินทางมาเรื่อยๆนะครับ มาสักการะมาทำบุญ เนาะ มาชมความสวยงาม มีของใหญ่ด้วยท่านผู้ชม อ่ะ ใหญ่มาก เดี๋ยวพาไปดู ใหญ่ขนาดนี้ก็คงรูปไม่ถึงเนาะ ของใหญ่ครับ ใหญ่จริงๆ ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบน นี่จะมีบันไดทางขึ้นเนาะ ด้านบนก็จะ เต็มไปด้วยพระพุทธรูปนะครับ ตามแนวระเบียงเลย สวยงามมาก ใหญ่มากครับ ใหญ่โตมาก ล้อมรอบอาคารก็เป็นเต็มไปด้วยพระพุทธรูปเนาะ ไป เดี๋ยวพาไปดูด้านนอกกัน นี่ด้านนอกตรงนี้มองเห็นกันหรือเปล่า เป็นอาคาร สีขาว สวยงามมากครับ บางคนอาจจะเคยเจอใน เฟซบุ๊ก เนาะ เจอหรือว่าเป็นรูปถ่ายหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย บอกเลยว่าของจริงสวยงามมากครับ สวยงามมาก ผู้คนก็มาเรื่อยๆเนาะวันนี้อากาศดีก็คือไม่ร้อนมาก ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครึ้มๆเหมือนฝนจะย้อยๆรินๆหน่อยนึงสวยงามมากครับสวยงามมาก วัดนี้ชื่อว่าวัดธรรมยานนะครับ จะเลี้ยว เลี้ยวมาจากถนนหลักนะถ้าเกิดเรามุ่งหน้ามาจาก อ่าเราถ้าเกิดเรามาจากกรุงเทพเนาะมุ่งหน้ามาทางเพชรบูรณ์ เลยอำเภอหนองไผ่มาก็จะเป็น ตำบลนาเฉลียงครับ ก็ออกจากนาเฉลียงมาหน่อยนึง จะมีป้ายอยู่ซ้ายมือนะครับเขียนว่าวัดธรรมยาน วัดโรงบ่มเนาะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาสักประมาณ สองสามสามโลสี่โลได้ครับ อยากให้มาสักการะเนาะ มาชื่นชมความงาม เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆก่อนครับ ตรงนี้ก็มีผู้คนมาไหว้มาสักการะเนาะ สมเด็จ สมเด็จอะไรอ่ะองค์ปฐม อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆครับ เงียบสงบวิวดีสวยงามมากครับ ถ้าเกิดกลางคืนเนาะก็คงจะสวยมากเพราะว่าจะมี ไฟสปอตไลท์ล้อมรอบหมดเลยเนี่ย ดวงใหญ่ ไฟนี้ก็จะส่องใส่อาคารนี้ ที่เป็นอาคารสีขาว เป็นกระจก ก็คงจะสวยงามมากครับ วัดธรรมยาน สวยครับ สวยงามจริงๆถ้าเกิดใครมีโอกาสผ่านไปผ่านมาเนาะแถวนี้ก็ แวะมาไหว้มาสักการะ มาชื่นชมความสวยงาม บรรยากาศดีมากครับ คนอื่นของทริปเราเขายังไม่ออกมาเลย เขายังถ่ายรูปไหว้พระกันอยู่ข้างใน ฮ่าฮ่า ผมพาท่านผู้ชมมาดูก่อนเพื่อนเลย ยังมีอีกหลายจุดครับในวัดธรรมยานที่เรายังไม่ได้ไป ว่าเราเพิ่งมาจากอาคารนู้น อาคารสมเด็จ อาคารหลวงพ่อยิ้ม แล้วเราก็มาอาคารนี้ ว่าเห็นมีเขามีคนบอกว่ามันมีอีกหลายจุดอยู่ นี่ก็คือ ผู้คนที่มาสักการะมาไหว้พระเหมือนเรา กำลังทยอยมาเรื่อยๆครับ ว่า อากาศดีเนาะ บรรยากาศวันนี้ก็คือแบบ อากาศดีมาก เขาบอกว่ามีพญานาค พญานาคอยู่ไหนเนาะ เดี๋ยวเราไปตามหาพญานาคครับ ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนของวัดเนาะ ไป
ไปไม่เจี๊ยบจะไปไหนจ้า
เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนต่อกันนะคะ
ไม่
หลังจากที่เราไหว้ข้างล่างเสร็จแล้ว
ไปทางนี้ไหม
ใช่ค่ะ เลี้ยวขวาไปเลยค่ะ
ขัวนะ
เลี้ยวขวาไปเลยค่ะ
ไม่ได้ข้างบนดู คือตัวนี้มันใช้แบบใช้แบบในตรงที่มีแสงเยอะสวยว่ะ
เลี้ยวขวาไปเลย นี่ค่ะ ในวัดมีแมคโครให้เที่ยวด้วย
โอ
มันมืดมืด้มันไม่เห็นเห็นแดงชัดเลย
เอ้ยไม่ใช่
เด็ก
คนละ
แมคโคร
เด็กๆมีแมคโครด้วย
แมคโคร
แมคโคร
นี่ไงมาเที่ยวแมคโคร
แมคโครแมว
แมคโคร
มาเที่ยวแมคโคร
ถ้าน้องมิวมาน้องมิวคง เห็นนะ น้องตื่นเต้น ตีน
เราไปทางไหนเนี่ยทางนี้
ตื่นเต้น
ตรงไปเลยค่ะ
ตรงไปเลย
อุ้ยพาขับมอเตอร์ไซค์ปุ๋ย สกูตเตอร์ อุ้ยเท่อะ
เฮ้ย
ขับ พี ที เอ็กซ์
โอ้โห สกูตเตอร์ข้างหลังนู่นน่ะ
ฟอร์ซ่าดิ
สกูตเตอร์มอเตอร์ไซค์
มาขับ
โอ้ย
วัดใหญ่นะ เฮ้ย
ทางไปที่พักพระเถระ
อย่างกับเอื้ออาทรนะ
มันจะกระดิ่งกัน
อันนี้แพ้ค่ะแพ้อุ้ยแพ้ค่ะทุกคนเห็นแพ้ไหมคะ
อุ้ย
รอบมาเจอ
เออแพะ
<laughs> แพ้ค่ะแพ้
ไอสัตว์ปางนั้นเลย
แพะทุกคนเห็นแพะไหมคะ
แพ้ อันนั้นแก่อันนั้นแก่โอ้โห
อันนี้แกะค่ะ
แก่ทุกคนเห็นแก่ไหมคะ แก่
พอเราเป็นเพ
แกะแกะหน้าเหมือนหมามากเลยค่ะ
เฮ้ย
จับกล้องดีๆดูลูก
มอง เห็นแพ้เป็น
แกะพันหมานะคะ แกะพันหมา
เห็นหมาเป็นเพ
แพ้เมื่อกี้แพ้เยอะเลยอะแพ้กับแก่
ใช่แล้วเราแกะเยอะมาก
เป็นแกงเลยเนาะ
เป็นแก๊งเลยอะ
เป็นแกงสู้ของกินตรงนั้นเป็นเลยแห่งมานาน
ทางไปอุโบสถ
เลี้ยวซ้ายจ้าเอ้ยไม่ใช่
ทานไป
เดี๋ยวนะ
อะไรแหละ
นี่ไง
ใช่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ใช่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 เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
คนเต็มเลย
เลี้ยวซ้ายค่ะ
ปาด
เนี่ยคน
มาแล้วถึงแล้
เคยมาอยู่ไม่ใช่เหรอ
ว ใช่อ่ะ
พี่มาสองรอบละ
หนูมาสองรอบเหมือนกัน
รอบนี้รอบที่สาม
หนูมาแค่หนึ่งรอบ
หืมตรงนี้สวยมากเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายมันมีที่จอดรถอยู่ข้างล่าง
หนูมาสองรอบแล้วนะ ตอนนั้นน่ะ
ที่จอดรถนี่ป้าย
อันนี้รอบที่สอง
ตอนนี้หนูอยู่ปสอง อันนี้ตอนอยู่ปสามตอนนั้นอยู่ปสอง
พี่รอบที่ แม่รอบที่หนึ่ง
เลี้ยวนี้ไหม
ใช่เลี้ยวซ้าย
แต่รอบสองไม่ใช่ไง
เออคนดีรอบสองไม่ใช่เหรอ
อยู่กับรอบสองสิ พี่มาสามรอบละ
เขากำลังสร้างอะไรอ่ะ
สร้างโบสถ์อุโบสถใหม่
จอด
ห้องน้ำห้องน้ำ
จอดฝั่งนี้เลยเว้ยร่มดี
นี่ห้องน้ำยังเหมือนเดิมอยู่เลย
ห้องน้ำสะอาดมาก
ใช่ตอนนั้นเข้าไป
อุ้ยมันมีหมาเห่า
แพะแพะ
แพะเห่าหมาอะไรล่ะ
โอเค
แพะพันหมา
อ่ะสวยงามมากครับ เดี๋ยวตอนนี้เรารอ เด็กๆเนาะเด็กๆไปเข้าห้องน้ำอยู่ ห้องน้ำอยู่ทางนู้น ห้องน้ำใหญ่โตสวยงามมากครับอยู่ด้านล่างตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนะฮะ เป็นที่จอดรถที่ทางวัดเขาจัดสรรไว้ สวยงามมากครับตอนนี้ขณะนี้ก็มีแบบผู้คน หลั่งไหลมาเรื่อยๆนะฮะ มาเรื่อยๆเลย ตรงนี้จุดนี้ก็จะเป็น เอ่ออุโบสถ นะครับ มองไปปุ๊บเนี่ยอันนี้เราอยู่ห่างๆนะครับ จะมีพญานาคพ่นน้ำอยู่ทางเข้า ด้านข้างก็จะเป็นอ่าพระพุทธรูปปาง อะไรไม่รู้ เยอะเลยครับอ่า เดี๋ยวเรารอ แป๊บหนึ่ง อู้เขาไปแล้วเขามาแล้วนู่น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  นู่น เขามาแล้วไปงั้นเราก็เดินเลย ท่านใดที่อ่ามีโอกาสมานะครับก็คืออุโบสถเนี่ยตรงนี้เขาจะเปิด แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ ต้องดูเวลาด้วยเผื่อมาเช้าเกินยังไม่เปิดอย่างนี้หรือว่ามาค่ำไปนะครับ อยากบอกว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ สวยงามมากมันมีมีอยู่ด้านบนที่กำลังก่อสร้างขึ้นอีก แต่ยังไม่เสร็จครับ ยังไม่เสร็จ ที่เรามองเห็นนู้นอยู่หลังอุโบสถหลังนี้ จะเป็น พระบรมธาตุเจดีย์แต่ยังไม่เสร็จนะครับ เนี่ย เรามองอยู่ด้านนอกอยู่ไกลๆ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ ร้อนไหมร้อนไหม
แสบเบ้าตาสุดๆเลยจ้ะ
เด็กๆใครเคยมามั่ง โอ้ยเคยมาแล้ว เก็บหญ้ากินแล้วทีนี้หิวข้าวเก็บหญ้ากินแล้ว
ป้าทำไมพี่ขาวอย่างนี้ พี่เพิ่งรู้พี่ขาวโอ้โห
ว้าวขาว
ขาวมากเลย
ก็ไม่โดนแดดสักทีพอโดนแดดมันก็แบบฉ่ำไงฉ่ำ
ขาวเลย
เหงื่อออก
แม่เสกให้หน่อย ร้อนเลย
สวย
โอ้ยหัวร้อนเลยนี่ไปไปนู่นกัน
ตรงนี้คืออะไรใครเคยมาอ่ะ
หนู มันคือพญานาค
ไหน
สามก็เคยมาพูดสามก็เคยนี่ ตรงนี้ที่เราถ่ายกันตอนนั้นแม่เจี๊ยบแต่ว่า
ใช่ ตอนนี้ดอกไม้ไม่มีแล้ว แต่ก่อนมันมีดอกไม้
อ่าถ้าเกิดถ้าเกิดสถานที่ตรงนี้นะครับที่ตรงกลางที่เป็นวงเวียนเนี้ย
แต่ว่า พูดตรงนั้น
ถ้าเกิดแบบมีดอกไม้ขึ้นเนี่ยตอนนี้
แต่ก่อนมันมีดอกไม้จะเป็นดอกสีขาวๆขึ้นเต็มมาสวยมาก
อ่าอ่าอ่า ตอนนี้ยังมันยังไม่ขึ้น
เดี๋ยวไป เดี๋ยวอยากไปตรงนี้จะต้องวิ่งนะ
ดอกเหลืองๆตรงนี้ ดอกเหลืองๆตรงนี้ก็ยังไม่ขึ้น ถ้าเกิดถึงฤดูเนาะหรือว่าที่มันนั่นนี่ขึ้นมาก็คงจะสวยงามมากครับ เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะปล่อยโดรนปล่อยโดรนขึ้นไปให้ให้ดู มุมมุมบนเนาะ ปล่อยโดรน เห็นไหมครับท่านผู้ชม แต่นี้พญานาค ปล่อยน้ำละ ปล่อยน้ำใส่เรา นี่มีฝั่งนี้พญานาคสวยงามใหญ่มาก แล้วก็มีฝั่งนี้ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยครับ พญาศรีสุนันท์ นี่ครับ เราต้องเดินฝ่าวงนี้เข้าไป อือหือ มีอยู่สองทางเข้านะครับเป็นพญานาคนะ ไปเดี๋ยวเราพาเข้าไปด้านในก็คือตอนนี้เวลานี้ก็มีคนแบบ มาเรื่อยๆครับ แต่ท่านใดมีโอกาสแวะผ่านไปผ่านมาก็อยากให้มาไหว้มาสักการะนะ ก็คือสวยจริงๆครับผมไปเข้าไปด้านใน อืมเราเดินลอดพญานาคมาละ กรุณาถอดรองเท้าปะเอาขึ้นไปข้างบน
ใส่ข้างบนกัน
จะไปขึ้นไปข้างบนครับ คุณแม่กับลูกเขาขึ้นไปละตามขึ้นไปเรา เย็น สงบมากครับสวยงามมาก
เขาเป็นพนักงาน
ด้านนอกจะอ่ามีพระพุทธรูปเรียงรายนะครับยาวเลย ยาวเลย อ้อมเลยอ้อมอุโบสถหลังนี้เลย เยอะมากครับ เดี๋ยวไหว้พระก่อนเนาะ ดูครับผู้คนมาเรื่อยๆเนาะ เยอะจริงๆในขณะนี้
ปุ่มสีเขียวเป็นทาง
เราเอาโดรนนะครับถ่ายถ่ายด้านบน
<laughs> โดนบ่
โดรน อันนี้คือ
โดน
พระเอ่อพระธาตุนะครับ
เขาโดนถ่าย
ขอดูหน่อย
พระธาตุ
โอ้ยอย่าปล่อยพ่อ
มันจะดูโดน
พ่อถ่ายคลิปอยู่
<laughs>
เป็นพระธาตุที่กำลังสร้างอยู่ครับไม่เสร็จ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไล่ลงมาปึ๊บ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  ก็เป็นระยะทางพอสมควรครับ ปึ๊บตรงนี้คือ อุโบสถที่เราอยู่ ที่เรากำลังอยู่นี้ พญานาคอยู่ด้านหน้า ปั๊บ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 เราก็ไล่กลับลงไป กลับลงไปปึ๊บ ไปเราไปพญานาคด้านหน้าด้านนอกเนาะด้านด้านหน้าโอ้ยตาย เกือบระวังเกือบเสีย
เราไม่ผ่านเราไม่ผ่านน้ำเลยนะเราจะไปทางนู้นแล้ว
ผู้คนมาเยอะมากเลยครับอ่าถือว่าเยอะนะเยอะนะมาเรื่อยๆมาไม่ขาดเลย เพราะมีหลายจุดให้เรา เที่ยวชม เด็กน้อยก็มีโอ้ยน่ารักจังเลย ถ้าเกิดท่านใดมีโอกาสนะครับอยากให้มาไหว้สักการะ อยู่ที่เพชรบูรณ์อำเภอหนองไผ่ครับ เพชรบูรณ์อำเภอหนองไผ่ เลยนาเฉลียงมาหน่อยนึง ถ้าเกิดเราวิ่งรถมาจาก กรุงเทพก็มุ่งหน้าไปทางเพชรบูรณ์ยังไม่ถึงเพชรบูรณ์ครับเลยหนองไผ่มาจะเป็นนาเฉลียง เลยนาเฉลียงมานิดเดียว เลี้ยวซ้ายวัดธรรมยานครับ ไปเรา ไปที่อื่นต่อเนาะ